รีวิวขนมของโปรดกล้วยเคลือบช็อกโกแลต เริ่มจากยี่ห้อแรกก่อนอันนี้ไม่เคยกินเลยนะคะ เป็นของป้าเพียร ของป้าเพียรจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ ของป้าเพียรนะคะ ก็คืออร่อย ทานได้ ช็อกโกแลตที่เคลือบก็คือ น่าจะมีความ หวานน้อยกว่ายี่ห้ออื่น เดี๋ยวไปกินแบรนด์ที่2กันต่อ ต่อไปเป็นจิราพรกล้วยตากเคลือบช็อกโกแลต อันนี้เขาเป็นแบบนี้ ชิ้นจะใหญ่กว่าของป้าเพียรนะคะ อันนี้กินง่ายเลย กินง่ายกัดง่าย กล้วยนุ่มเลย อร่อย จิราพรก็จะมีความหวานทางกล้วยแล้วก็ทางช็อกโกแลตที่เคลือบเลยนะคะ สุดท้ายอันนี้คือแบรนด์แรกที่บุ๊กลองแล้วก็ชอบมากๆ Banana Society อันนี้เป็นของ Banana Society ก็จะเห็นว่าของจิราพรคือเป็นอันที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ชิมกัน เปรียบเทียบกล่องของทั้ง3แบรนด์ให้ดู บุ๊กชอบของจิราพรมากที่สุด อร่อย